วันนี้เป็นวิชา Design of Energy System นะครับ ครั้งแรกนะ ก็จะชวนคุยให้เห็นภาพภาพรวมของวิชาก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อันแรกพาไปดูอันนี้ก่อนแผนการสอน ผม รู้สึกว่าผมจะไม่ได้สร้างกลุ่ม Microsoft Teams สำหรับวิชานี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่า คลิป สอนวิชานี้ ที่ทำไว้แล้วอ่ะนะครับ เอ่อมันจะมีลิงก์ไปหาพวกสไลด์กับเอกสารให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาอันแรกก่อนนะ ผม พาไปดูแผนการสอนก่อน เดี๋ยวผมจะก๊อปอันนี้ลงลงไลน์ไว้ให้ เออก๊อปเลยก็ได้แป๊บนึงนะ โทษที น่าจะแปะไว้ให้ก่อนตั้งแต่แรก อ่ะแต่ดูพร้อมกันบนจอก่อนก็ได้ครับ อ่าเป็นวิชานี้นะครับ ออกแบบระบบพลังงานนะครับ จริงๆมันจะเป็น ชื่อหลักๆที่จะเห็นที่อื่นเขาสอนกันเนี่ย เขาจะเรียกว่าเป็น Design of Thermal System นะครับ แต่ของเราก็แค่เปลี่ยนคำนิดเดียวแหละ แต่มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็เรียนกันทุกวันอาทิตย์นะครับ บ่ายโมง กะว่าจะใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะครับ เพราะว่า เนื้อหาเกือบทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ย เอ่ออัดคลิปไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตอนเตรียมสอนเนี่ยผมก็คือเขาก็กลับไปดูคลิปเก่านี่แหละ ก็ดูแล้วว่าเออถ้าผมพูดอีกทีนึงมันก็คือพูดเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เลยว่าประหยัดเวลาโลกดีกว่านะ เอาเวลามา มาต่อยอดอะไรกันดีกว่า แล้วก็อันที่มันอยู่ในคลิปอยู่แล้วเนี่ย คุณใช้วิธีไปไปดูเองดีกว่าเนาะ แล้วก็มีประเด็นอะไรที่ อยากคุยต่อหรือว่ามีคำถามเนี่ยเอามาในชั่วโมงเรียนนี่แหละนะครับ เอามาสนทนากันดีกว่านะ เนื้อหาเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เอาเอาจุดประสงค์ก่อนนะ จุดประสงค์เนี่ยหลักๆ คือคุณควรจะสร้างแบบจำลองของอุปกรณ์และระบบพลังงานได้นะครับ แล้วก็ก็ keyword ก็จะอยู่แถวนี้นะ เรื่องแบบจำลองนะครับ อีกอันนึงก็คือต้องหาจุดทำงานที่เหมาะสม อันนี้ภาษาที่เขาใช้กันก็คือ optimization นะครับ ก็คือคุณต้องสามารถหาจุด optimum ของระบบได้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ พอเอ่อเราต้องออกแบบระบบพลังงานนะครับ ให้มันมีความเหมาะสม หรือมีความเป็นไปได้นะครับ ภาษาเขาจะใช้คำว่า feasible หรือว่า feasibility นะครับ ทั้งในแง่ของเชิงเทคนิค แล้วก็เชิงการเงินหรือเศรษฐศาสตร์นะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็น technical feasibility นะครับ กับ financial feasibility นะ เดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆดูกันไปในในวิชานี้นะครับ ทีนี้ ตัว วิชานี้เนี่ยเอาจริงๆเดี๋ยวผมจะอธิบายอะไรบางอย่างให้ฟังนะคือวิชานี้อยากให้มองเป็นเชิง concept นะครับ ไม่ใช่เชิงว่าเป็นวิชาในไม่ใช่เชิงว่าเป็นวิชาในสาขาวิศวกรรมพลังงาน เพราะว่า concept ที่เราจะพูดในวิชานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหา จุด optimum หรือว่าการวิเคราะห์เชิงเทคนิคหรือว่าการวิเคราะห์เชิงการเงินเนี่ย มันใช้ได้กับทุกเรื่อง ใน ชีวิตเลยนะทั้ง เรื่อง ชีวิตเราส่วนตัวหรือว่าการทำงานในสายวิชาต่างๆนะครับมันมันเป็นเชิง concept มากกว่า แต่ว่าพอดีว่ามันมาอยู่ใน เรื่องวิศวกรรมพลังงานเรื่องวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาที่มันจะใช้เนี่ยมันก็เลยเป็นเชิงเครื่องกลนะครับซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องพวกเรื่องความร้อนนะครับเรื่อง heat transfer นะครับ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง thermodynamic นะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง fluid dynamic นะครับ พวกนี้มันเหมือนจะเป็นโจทย์นั่นแหละเป็นตุ๊กตาสำหรับเรียนเรื่องการหาจุด optimum เรื่องการวิเคราะห์ technical feasibility วิเคราะห์เรื่อง financial feasibility นะครับ เพียงแต่ว่ามันใช้ความรู้ด้านเครื่องกลกับพลังงานมาเป็นเป็นหลักในการเรียนนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้เรื่องก็คือเรื่อง เรื่องการเงินนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมันก็จะมีเนื้อหาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ อันลองไปดูว่า สิบห้า สัปดาห์วางไว้ยังไงบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น Intro ไม่ใช่ครั้งนี้นะครับหมายถึงบทที่หนึ่งที่เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าให้ไปดู ให้ไปดูเนื้อหาในในคลิปเก่านะครับ มันจะเป็น concept กว้างๆก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ครึ่งแรกของวิชานี้เนี่ยมันจะเป็นการ ทบทวนพื้นฐานของเทอร์โมไดนามิกนะครับอันนี้คือหนึ่งนะ แล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นเรื่องการทบทวนระเบียบวิธีเชิงตัวเลขที่เกี่ยวข้องที่มันต้องใช้งานในการ หาจุด optimum นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการทบทวนวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขอีกนะครับ ซึ่ง ทั้ง thermo และทั้งระเบียบวิธีเชิงตัวเลขเนี่ย ผมก็มีคลิปในการสอนอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาตกลงกันว่า จะทบทวนกันยังไงนะครับคือรูปแบบมันจะเป็นแบบการไปดูคลิปแล้วมาคุยกันนี่แหละเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็เลยคุยกับปรึกษากับอาจารย์ทิบดินทร์นะครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยการทบทวน thermo ในช่วงแรกๆเนี่ย ว่าจะเอามารวมกับวิชานี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ต้อง ปรับพื้น thermo เนี่ยก็ ให้ถือว่าตอนที่เราทบทวนพื้นฐาน thermo ในวิชา Design of Energy System เนี่ย เป็นการเรียนปรับพื้น thermo ไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะ มอบหมายให้ไปดูคลิปนั่นแหละไม่ไม่ได้ว่าจะมาสอนสด อะไรเพราะว่ามันเปลืองเวลาโลกนะครับเพราะว่ามันอัดเทปไว้หมดแล้วนะครับ แล้วพอหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มหยิบเอาบางกระบวนการนะครับ ในทาง เครื่องกลหรือความร้อนเนี่ย มาเป็นตัวอย่างในการศึกษาว่าเอ๊ะถ้าเราจะสร้างแบบจำลองของอุปกรณ์หรือระบบเนี่ย เรา มี กระบวนการคิดยังไงนะครับ โอเคไหมแล้วก็เราพอถัดไปเนี่ยก็จะไปเรียนรู้เรื่องการหา จุดออปติมัม นะครับทั้งในเชิงแคลคูลัส แล้วก็ในเชิงระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนะครับ โอเคไหม ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะหยิบขึ้นมา คุยก่อนนะครับหลังจากที่เราทบทวน พื้นฐาน thermo หรือว่าพื้นฐานเรื่องระเบียบวิธีเชิงตัวเลขไปแล้วหรือว่าระหว่างนั้นอาจจะหยิบขึ้นมาเลยเพราะว่า เอ่ออันนี้มันเหมือนเป็นเนื้อหาอิสระแหละคือสามารถ สามารถพูดพูดแยกจากเรื่องอื่นๆได้เลยนะครับ โอเคไหม แล้วก็สัดส่วนคะแนนอะไรนี้ช่างช่างมันนะครับเดี๋ยวจะลองหาวิธีว่า ทำยังไงเราถึงจะ เก็บคะแนนกันในช่วงเนี้ยการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนมากๆหน่อยแล้วเรื่องสอบก็อย่าไปสนใจมันมากนะครับ หนังสืออ่ะ หนังสือเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุณจะหาได้ไหมนะแต่ว่าผมว่าบน เน็ตอ่ะน่าจะมีประเภทแบบคนอัปโหลด พี ดี เอฟ ไว้ให้แล้วคุณก็ไปโหลดมาได้ฟรีๆอ่ะนะครับ อยากให้ใช้หนังสือนี้เป็นหลักนะครับคือถึงแม้ว่าวิชานี้อาจจะไปแตะมันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะแต่ว่า เอ่อหมายหมายถึงว่าผมคือไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปหยิบหนังสือเนี้ยมาใช้แบบ อะไรอ่ะเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ว่าสไลด์ส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยก็คือดึงสกัดมาจากเนื้อเนื้อหาเล่มนี้แหละ แล้วก็ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไปอ้างอิงแบบให้เปิดหน้านั้นเปิดหน้านี้ดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งใน ในสายเครื่องกลเลยนะหนังสือของ Professor Stecker คนนี้นะครับชื่อหนังสือก็เรื่องนี้เลย Design of, of Thermal System นะครับ ก็เป็นชื่อที่เขาเอามาตั้งเป็นชื่อวิชาในเรื่อง วิศวกรรมพลังงานกันเกือบทุกที่แหละนะครับ ผมพาไปดูหน้าปกเป็นยังไงนะครับ เผื่อไปหาดาวน์โหลดเอาจากจากบนเน็ตนี่แหละ อันนี้ Professor Stecker นะครับ เอานี่ไง มี พี ดี เอฟ ให้โหลดเลยเนี่ย เดี๋ยวคุณก็เข้าไปโหลดเก็บไว้เป็นของตัวเองได้เลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยหน้าตาหนังสือเป็นอันนี้อ่ะผมผมมีเล่มนี้นะครับ หน้าปกเป็นแบบนี้คลาสสิกมากนะ เป็นหนังสือที่ที่ดีที่สุดในสายเครื่องกลเล่มหนึ่งเลยแหละนะครับ ก็ถ้าคุณยังจะทำงานในสายนี้อยู่เนี่ย อันนี้เป็นหนังสือที่ควรควรมีไว้ในมือนะครับ ส่วนอันอื่นน่าจะเป็นแบบหน้าปกเก่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามีแน่นอนแหละ หนังสือมันเป็นยอดนิยมอ่ะ น่าจะมี พี ดี เอฟ ให้โหลดได้แน่ๆนะครับ อืม ภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอาตอนนี้ก่อนมีคำถามอะไรไหม ยังไม่มีนะถัดไปการบ้านครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือเนี่ยพอระหว่างอาทิตย์นี้นะ จะให้ไปดูอันนี้ครับ ให้ไปดู YouTube ในใน Channel ผมนะครับ จะมีหัวข้อนี้นะ มีมี playlist อันนี้อยู่เลยนะครับ Design of Energy System นะครับ การบ้านก็คือให้ไปดูบทที่หนึ่งนี่แหละนะครับ บทที่หนึ่งคือเข้าไปดู มันจะเป็นพื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐานว่าจะให้เห็นภาพรวมว่าเรื่อง Design of Energy System เนี่ย concept มันคืออะไร ภาพรวมๆคืออะไรนะครับ ก็เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ คลิปย่อยนะครับ มี หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสองเนี่ยนะครับ จนถึง หนึ่งทับสี่ นะครับ แล้วก็บวกนาทีรวมๆกันนี่ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีนะครับ ก็จัดเวลาไปดูนะ แล้วก็ให้ดูว่าเนื้อหาอ้างอิงเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ พอเราเข้ามาที่วิดีโออันนี้นะ มาดูคำอธิบายด้านล่างนะครับ มันจะมีลิงก์อ่ะให้เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ สมมุติผมกดเข้าไปเลยนะ เป็น Google Drive นะครับ ผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะจัดแบบนี้ให้เลยนะครับ ว่าคลาสที่หนึ่ง คลาสที่สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คลาสที่หนึ่งเนี่ยลองเข้าไปดูนะครับอ่ะมันก็จะมีตัวสไลด์ PowerPoint ที่ใช้พูดในคลิป สี่ อันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะ มีตัวอย่างที่เป็น text file มีตัวอย่างที่เป็น Excel อะไรเงี้ยที่ใช้บรรยายประกอบสไลด์อันนี้นะครับ เสร็จแล้วจะมี case study นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไอ้พวกคลิปพวกนี้จะดูกันมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วในชั่วโมงเนี่ยบ่ายโมงวันอาทิตย์คราวหน้าเนี่ย เราถึงจะเอา case study นี้มาคุยกัน โอเคไหมครับ นะนัดแนะกันแบบนี้ โอเคนะ มีประเด็นไหมครับมีอะไรถามไหม เรียนออนไลน์ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ดูแลตัวเองกันแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยแบบเออกูก็ไม่รู้จะทำยังไงวะ นักเรียนนี่ถ้าแบบใจไม่แข็งนี่ก็ควบคุมตัวเองลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเรียนออนไลน์เนี่ยนะ ผมอยู่บ้านนี่เนี่ยผมติดค้างอ่านโปรเจกต์ให้นักเรียนปีสี่อยู่เนี่ยผมยังไม่มีอารมณ์เลยนี่นอนอย่างเดียวเลยอยู่บ้านเนี่ย ก็ อ่ะประมาณนี้ท่อนแรก